ถึงแล้วนะครับเป็นนี่เป็นสถานี Shibuya ก็คน เยอะเลยทีเดียว ครับตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับเป็นแยก Shibuya ซึ่งเป็นแยกคนเดินแล้วมีไฟ ดิจิตอลแผงแล้วก็มีคนเป็นแยกที่มีคนเยอะ ที่สุด ครับตอนนี้ผมก็ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นแยก Shibuya สแควร์นะครับซึ่งเป็นแยก เป็นแยกที่ดังในญี่ปุ่นก็คือว่าจะเป็นแยกที่ วันวันวันหนึ่งเนี่ยคนจะเดินผ่านไปผ่านมาวันละหลายๆคนแล้วก็ย่าน Shibuya เนี่ยก็จะเป็นย่านที่ คือเป็นแหล่งรวมของวัยรุ่นแล้วก็แฟชั่นที่ ที่เติบโตในญี่ปุ่นเนี่ยพวกร้านเกี่ยวกับแฟชั่นดังๆเนี่ยก็จะ มาจากที่ตรงนี้แล้วก็พวกวัยรุ่นเราก็ผมก็จะพา ท่านเดินชมบริเวณข้างห้างตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก สี่ สี่โมงครึ่งแล้วนะฮะจะจะจะเย็นแล้วแล้วก็ ข้างย่านนี้ก็จะมีพวกไฟพวกนีออนอะไรพวกนี้เสร็จแล้วทางด้านทางด้านทางด้านหลังนี้ก็จะเป็น หมาฮาชิโกะนะครับเราก็จะไปดูหมาฮาชิโกะเราก็จะอยู่ย่านนี้ นานหน่อย ซึ่ง ตัว Shibuya สแควร์นะครับถ้าเกิดเราหันมาทางด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ฮาชิโกะ เป็น ก็จะเป็นหมาตัวน้อยตัวนี้ ประวัติของเจ้าหมาฮาชิโกะตัวนี้ก็คือว่าเป็นหมาที่ มีเรื่องเล่าก็คือว่าเขาจะมารอเจ้าของ เจ้าของก็ลืมไว้ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะรอเจ้าของอยู่อ่าอยู่อ่าสักปีสองปีหรือสามปีเนี่ยแล้วก็คือจนเจ้าของเสียไปแล้วแล้วก็ อ่าก็ยังคงรออยู่ก็เลยทำให้อ่าที่จุดนี้เป็นสถานที่ที่เรียกว่าอ่าเจ้าหมาฮาชิโกะตัว ทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นจุด ที่คนก็จะเวลามีนัดที่แยก Shibuya ก็จะมานั่งรอกัน อ่าอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดมานัดแยก Shibuya ก็จะมานั่งมีที่นั่งรอย่าน ออกมาจากแยก ฮาชิโกะก็จะเป็น ข้อมูลการท่องเที่ยวเป็นรถไฟ อะไรอย่างเงี้ยนะ มีอะไรบ้างเราก็ลองเข้าไปดู เราก็ได้เป็น แผนที่ที่เขาแจกให้ฟรีเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ของ ย่าน Shibuya แล้วก็เมืองโตเกียว ตอนนี้ แยกยัง ไม่มีคนข้ามนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้เราก็จะมาดูบรรยากาศตอนที่เขาข้ามถนนกันอ่าตอนนี้ข้ามข้ามถนนทีเดียวกันเลยนี่ก็จะ อ่ายุ่งอ่ายุ่งแบบนี้ครับก็จะยุ่ง ก็จะ มีคนข้ามเขาเรียกว่าแยกเนี่ยปกติแยกเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่แยกใช่ไหมครับคราวนี้ อ่ามันจะมีที่นี่ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแยก ก็เลยมันก็เลยแปลกแล้วก็เป็นจุดรวมของแฟชั่น แล้วคนเยอะแล้วก็เป็นสถานี Shibuya นี้ก็จะเป็นพวกแหล่งรวมของวัยรุ่นพวกอ่าสินค้าต่างๆเป็นย่านช้อปปิ้งเพราะฉะนั้นคนก็จะมาเปลี่ยน รถไฟหรือว่ามาช้อปปิ้งอะไรกันเงี้ยทำให้คนเยอะก็เป็นแยกที่ อ่าน่าจะเป็นมีคนข้ามถนนเยอะที่สุดในโลกนะฮะที่ย่าน Shibuya แยก Shibuya สแควร์แห่งนี้ ครับคราวนี้เราลองมาเดินข้ามแยก ดูนะครับว่า เป็นไงบ้างก็คือว่าคนจะเยอะก็คือว่าจะต้องระวัง หาคนที่หนึ่งไปอีกฝั่งด้านหนึ่งซึ่งเป็น แหล่ง ย่านแฟชั่น ทีนี้เรากำลังข้ามแยกที่ มีคนข้ามเยอะที่สุดในโลก ข้ามมาแล้ว นั่นเป็นทางที่เราข้ามมามาในภาพชั้นหลัง นี่ก็จะเป็นบางย่านนี้ก็จะมีคนเป็นย่านสูบบุหรี่นะฮะก็ ก็จะเป็น spot spot ของเขาไป ถนนที่เราเดินกันอยู่อันนี้จะเป็น walking street โดยเฉพาะนะครับคือว่าเป็นถนนคนเดินจะไม่มีรถ ผ่าน พอดีเห็นร้านสุกิย่าที่คุ้นเคยแต่ว่าเป็นเมนูผักก็เลยอลอง ทานที่นี่ดีกว่า เมนูผักสี่ร้อยสามสิบ ก็ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยไม่แพง เราก็สั่งชุดใหญ่ที่นี่เอามาเมนูเนื้อสุกิย่าแล้วก็มีผักนิดหน่อยชุดนี้ห้าร้อยแปดสิบก็มาหกร้อย ก็ร้อยแปดสิบบาท ย่านที่เราเดินผ่านมาถ้าก็จะเป็นแถวนี้เป็นย่านร้านอาหารต่างๆ เซลล่า นี่เป็นแฟชั่น อ่าผู้หญิงนะครับ ก็จะตัวละ อยู่ที่หกพันอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างแพงเขาจะสไตล์น่ารัก อันนี้เป็นช็อปเกี่ยวกับมามดแดงนะ เป็นร้านร้านเกม ที่จะเห็นได้บ่อยก็คือเป็นร้านขายลอตเตอรี่นะฮะ เป็นอย่างนี้เลย ข้างหน้านั้นก็จะเป็นร้านสตาร์บัค เราจะลองเข้าไป อยู่บนชั้นสองแล้วลองอ่า ลงมาดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นป้ายรถเมล์เขานะฮะเขาก็จะ บางป้ายเนี่ย ก็จะง่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ไม่คือไม่มีร่มไม่มีอะไรก็ให้นั่งกันง่ายๆยูนิโคลเราจะเห็นได้บ่อยๆในญี่ปุ่นเป็นร้านขายเสื้อผ้าต้นตำรับที่ขายในเมืองไทยก็จะมาจากที่นี่ อันนี้เป็นบันไดที่เขาเรียกว่าเป็นบันไดโปรตุเกสนะฮะก็จะเป็น ทางลาดชันอย่างนี้ ที่บันไดโปรตุเกสนี้ก็เขาก็จะขายพวกเสื้อผ้า ก็เป็นซอยเล็กๆ อันนี้ขายขนมแบบแนวน่ารัก นอกจากที่สถานีรถไฟแล้ว บางพื้นที่ก็จะมี ล็อกเกอร์อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็หยอดเหรียญแล้วก็ฝากของได้ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกอย่างหนึ่ง อ้าว คราวนี้เรา จะทำการเดิน ไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปสถานี Shibuya อ่ากลับ อ๋อ โอเค ห้องแต่งตัว ห้องพักผ่อน เป็นห้องซักผ้า เราขึ้นมาชั้นหก อ่าแล้วก็มาถึงแล้วโรงแรมแบบแคปซูล เดือนละพัน ก็คืออันนี้จำคือที่ให้มาดูนี่คือไม่ได้จนนะครับคือว่าอยากจะลองดูเฉยๆ <laughs> ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็ผมก็จะพักอยู่เบอร์หกศูนย์ศูนย์หก ก็คือเจ้าห้องตัวเล็กๆแบบนี้ เราก็มาดูห้อง โรงแรมแคปซูลบ้าง <laughs> ข้างล่างก็ข้างหน้าก็จะก็คือผมปิดม่านไปแล้วนะม่านก็จะเป็นคล้ายๆแบบเสื่อๆคราวนี้ข้างในเนี่ย ก็จะมีทีวี นะทีวีแล้วเราก็จะมีแผง อ่าควบคุม อันนี้อ่ามีปลั๊กให้เสียบไฟก็ดีฮะจะคือผมต้องการมากเพราะว่าชาร์จไฟชาร์จแบตเตอรี่อะไรเงี้ยที่ใช้กล้อง อ่าตัวนี้แล้วก็อื่นๆพวกมือถืออะไรเงี้ย แล้วก็มีนาฬิกาฮะตรงนี้ตรงนี้เป็นนาฬิกา แล้วก็ power อ่ามีปุ่มปรับแสง ของห้อง นะคือว่าแสงห้องคือปุ่มนี้ก็แสงน้อยแสงมากอะไรเงี้ย แสงมากๆก็ได้อ่าผมให้แสงมากๆแล้วก็เป็น volume volume ก็เป็นทีวีนะครับทีวีคราวนี้ทีวีเนี่ยเปิดเนี่ย ก็คืออ่าเครื่องเนี้ยเจ้าเครื่องเนี้ยเปิดก็คือว่ามันจะเป็น <laughs> ผมเปิดออกมาแล้วมันจะเป็นหนังอ่าหนัง X อะไรเงี้ยฮะก็เลยอาจจะอ่าเซอร์ไพรส์แขกอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นสภาพห้อง แล้วก็ส่วนอีกทางด้านหนึ่งก็จะเป็น อันนี้เป็นกระจกนะฮะกระจก อ่าเสร็จแล้วเราก็มาดูอีก มุมหนึ่ง มุมหนึ่งนี้ก็จะเป็นอ่าหมอน อะไรเงี้ยมีเขาจะมีหมอนผ้าห่มให้ ตรงนี้ก็เป็นระบายอากาศ แล้วก็มีแสงไฟปุ่ม control อ่าแค่นี้นะครับห้อง อ่าหนึ่งพันกว่าบาท ก็ถือว่าอยู่ในย่าน Shinjuku ย่านที่อ่าแพงที่สุดก็ได้เท่านี้ก็จะเป็น อ่าที่หลับ อ่าพอนอนได้ <laughs> ก็คือที่นี่เขาจะสะอาดมาก โรงแรมแคปซูล ก็ พอใช้ได้ <laughs> เป็นของแปลกใหม่ มันจะ สะอาดดีแล้วก็เงียบ ตอนนี้อาจจะ ประมาณทุ่มยี่สิบ คนยังอาจจะยังไม่ค่อยเยอะ ก็เลยอาจจะส่งเสียงได้ ครับ แค่นี้เป็นภาพเป็นข้างในนอนนอนก็ อากาศเย็น เนี่ย เราออกแบบเขาไม่ร้อนเลยสบายแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยแล้วก็สะอาด ก็ใช้ได้ หนึ่งพันบาท พันกว่าบาท <laughs> ราคานี้ก็โอเค